ใช่ดอก มานั่งตักแม่มาดอกมา เปิดเพลง มันไข้ขึ้นแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิพาเพิ่นไปหาหมอเนาะ ไข้ขึ้นแฮง คิงตื่นมาแล้วคิงแหมเปียเปีย เออ โห พาลูก ไห้ ตื่นมาก็ไห้ แล้วเสียงรถไฟดุงนะ เสียงรถมีตู้เจ้านะ เป็นอะไรลูก เป็นอะไร เออ บ่ได้ยังเปิดดอก แต่เสียงรถในตู้มาละ ตุลาเฮาจ๊ะ ตุลาเฮาจ๊ะ เป็นบ่ อ่ะเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อ สบายดีป้าลุง
แม่นตุลา
บ่แม่นบ่ลูกวะ สบายดีป้าลุงลูกล่ะ
แม่นตุลา
เออ สบายดีป้าลุงลูก เออ ได้เปิดเพลงเฮาสบายดีอยู่เด้ลูก บอกป้าลุงดู น้องพิงจะไปไสนี่ น้องพิงเป็นหยัง น้องพิงเป็น ฮะ เออ น้องพิงเป็นไข้ บ่ได้ไปโรงเรียนเลย ตื่นมากะเป็นไข้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นอาทิตย์แต่ยังบ่เซาอยู่ โอเค โอเค ครับ เดี๋ยวเฮาจังเปิดดู <coughs> เอากันได้เรื่องหัน ปลามาติดรถก่อน ปลามาติดรถก่อน มานั่งตักแม่มาดูมา หล่าเจ็บใช้บอกปลาลุงดูลูก หล่าเจ็บบ่งไหน หืม เจ็บนี่ มันเจ็บบ่งไหนแน่ เจ็บก้นพร้อม ไปคลินิกกะสองเทื่อไป ไปพี่น้องเลย กะบ่เซาเนาะ บัดนี้สิไปโรงหมอที่เพิ่นเคยไปนอนบัดนี้นะ ตื่นมาค้าง ขี้ฮ้อน แล้วถ้าป้าปามาเปิดก่อนลูก ป้าปามาเปิดรถก่อน โอ้ เฉพาะอันดาเครื่องจำเป็นไปก่อน ใส่กระตาเพิ่นเนาะ คิงแหมบดกระตุงกระโต มื้อนั้นก็ไปคลินิกก็เป็นไข้ขึ้น เดี๋ยว ในตาตีบเข้า ตีบเข้า คิงแหมเพียเพียเลย
ไปลูก
เฮ้ย เอาดิ้นอยู่นี่ เซาละป้าเอ้ย
เซาละ
ขึ้นรถมาแล้วเซาแล้ว เพราะว่าเป็นไข้ บ่ได้ไปโรงเรียนเลย เพิ่นบอกป้าลุง
เออ
น้องพิงเป็นไข้
บ่ได้ไปโรงเรียนแล้ว ลูกบ่เซาไข้เทื่อ
โดย เดี๋ยวฟังเพลงบัดนี้ ไปเบิ่งเนาะ สบายดี สิพาน้องพิงไปไสล่ะวะ แต่น้องพิงบ่เซาจักเทื่อ พ่อกับแม่โดด บ่ได้หลับบ่ได้นอน
ให้
หมอกวดเบิ่ง เพิ่นไปคลินิกก็สองเทื่อไป เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็บ่เซา
ก็บ่เซา
แม่น โดยลูก
ให้แม่นั่นก่อนลูก
ป้าป้าให้ป้าป้าซั่นเอารถออกก่อนแล้วปิดประตูก่อน เดี๋ยวแม่เปิดให้เด้อลูกเด้อ ถ้าขึ้นรถนี่แม่นอยากฟังเพลง ไข้ยังไข้อีหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไข้บ่ขาดบ่หยังจักเทื่อ
ตอนกินยา กินยานี่ก็คือว่า
แม่น ตอนกินยานี่
ลดลงเนาะ
ยาที่เพิ่นเอาให้กินนี่กินแล้วลด บัดพอนอนกลางคืนไข้ขึ้นอีก ไข้ขึ้นแบบเฮาตั้งตัวบ่ทันนะ ฮะ ตาเบื่อย เบื่อย เบื่อยอยู่ ใช่ลูก เดินไปเลย กำลังออกจากบ้านตอนนี้ ไปตอนเช้าเลย เพื่อเพิ่นกวดมันยังแล้ว <coughs> ไปสามคนพ่อลูกก่อน บ่ได้บอกไปตู้เลยเด้นี่ ไปตู้ก็พ่อแม่ตู้เป็นไข้นั่นก็ยังบ่เซา ว่าไผเป็นเบิดกู้คนในเฮือนในกะ เฮือนแม ตู้ โดย ดูให้ป้าป้า
ลงไป
ไปเปิดตู้กันดูเด้อ
ปิดตู้ก่อนลูก
เพลง
โดยโดยโดย
พาขึ้นมาก่อนลูก
ไปจะบอกป้าลุงว่าสับ บอกป้าลุงดูน้องพิงไปหาหมอก่อนเด้อ รอลูก ป้าลุงเอ้ย ดูพิงไปหาหมอก่อนเด้อ เอาลูก น้องพิงเศร้าเดี๋ยวน้องพิงจะได้ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
น้องพิงคิดฮอดโรงเรียนบ่ลูก น้องพิงคิดฮอดบ่โรงเรียน คิดฮอดโรงเรียน อาทิตย์ที่สองนี่เพิ่นยังบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะมื้อวันนี้วันอังคารพอดี น้องพิงคิดฮอดโรงเรียนว่ะ
อืม
ป้าสายคิดฮอดโรงเรียนกับไปหาหมอลูกเนาะไปหาหมอเศร้าแหละ
เช้าก่อนลูกหล่ะเช้าก่อน
มื้ออื่นเศร้าแหละแม่ไปส่งโรงเรียนเลย น้องพิงตื่นมาน้องพิงไห้อี้อี้อี้อยู่แม่ก็บ่ไปส่งแล้วอ่ะ
อืม ตอนแรกว่าจะพาลูกไปอยู่ เนาะลูกว่าบ่ไปจ้ะ
ป้าไปพ่อกันอยู่พุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเลยเนาะให้เพิ่นกวดก่อนว่าเป็นจังใดเนาะ
ฟังเพลงเลย
เอ้า <laughs> ป้า
แต่ลูก เดินเจ็บป่ะ
เจ็บบ่
ไม่เจ็บ
มาหอดหมอแล้ว ว่าสิได้ใส่ประมาณ2 ชั่วโมง
นั่น
เพื่อแต่น
แทงสองรอบ
แทงรอบนี้รุด
แม่นแทงข้างนี่หลุด
แทงขานี้รุดแต่มาขานี้ ให้ ปวดจนเปียก แต่ป้าลุงน้องพิงเฮ็ดยัง อ่ะป้าลุงดูเห็นไหม ป้าลุง น้องพิงแทงจุดแล้ว น้องพิงใส่มังเบกแล้ว
มันไม่ใช่
ฮะ
บ่หลุดเหรอ
บ่รุด
อืม
<laughs> บ่รุดไหน น้องเตนเลยมาน้องเตนเลย
มึงในลารอให้น้องตื่นดิ โอ้
เคยไปหมอคลินิกกับซองหม่องกับบ่เศร้า ซักยาอยู่บ้านอีกเข็มหนึ่งก็ยังบ่เศร้าอยู่ เคยมาเศร้าอยู่นี่
แม่น
หืม
ยังเหรอ
นอนบ่ลูกนอนบ่เป็นบ่ ยังบ่นอนใจนอนห้องกันเด้อ
เปิดสิเบิดพุ่นน่ะหลายเติบอยู่ดอก <laughs>
หืม ใช่บังดูหาแทงมันนี่เจ็บบ่ลูก เออ
โอ้ เช้าแล้ว
10,000กับพุ่นใหม่ๆ
เช้าแล้วลูก
ผักก็มีครับ
เช้ายังบ่
พุ่นก็มีข้าวต้มก็มีข้าวต้มไข่หมูใจ
เอาข้าวต้มหมูบ่ไว้กินบ่
ข้าวต้มแซ่บได้ข้าวต้ม
บ่บ่อยากบ่
ข้าวต้มเวียดนะดิ
ข้าวต้มมันนั่นเป็นไดข้าวต้มโค้งนะ
เด้อข้าวต้มเวียดน่ะ
ข้าวต้มเวียด
บ่อยาก
เออ
กินยาแล้วแม่
เอาบ่เอาหั่นน่ะ
เอาซอยนี้นะ 10,000
แล้วแม่เจ้าจะกินนะแม่
จักสิเอาหยังเนาะจักสิกินหยังได้หรือบ่
ไม่บ่ได้ เด้ ไข่ก็มีเครื่องในก็มี
ยังยัง
มีก็
มีหยังหมากหยังหมักมี่คือคักแต่คือ
มี
มีน้ำผึ้งเด้มักมีอันน่ะ
สิ อ๋อ
แซ่บได
เอาอันข้าวต้มน่ะ
เอาอะไรข้าวต้ม
ข้าวต้มสามอันซาว
สามอันก็ได้
ได้บะหมี่บ่นะ
มันมีบ่ยามเพิ่นไอยามเพิ่นไอ เฮาก็ไอพร้อมแหละบ่แม่นว่าแต่เพิ่น นี่บ่
บ่ยาไอ
ไอ้ ลูกพิง ข้าวผัดเพิ่นกินบ่เนาะ
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวชื่อลงชื่อโจ๊ก
เออจะเอาเดี๋ยวไปตู้ซื้อข้าวต้มห้านตู้อันนั้นเนาะ บ่เดี๋ยวสิไปซื้อข้าวต้มอันนั้นมานั่น ให้เพิ่น
ใช่ หลายกินข้าวบ่ลูก กินข้าวบ่
กินข้าวบ่ เออเอาบ่ลูก เอาบ่ เอาข้าวต้มบ่ป้าไปซื้อข้าวต้มให้เอาบ่
โจ๊กบ่ลูก กินโจ๊กบ่
ฮะอยากกินโจ๊กเออเดี๋ยวป้าไปเฮ็ดมาให้เด้อ
กินโจ๊กโจ๊กหมูเด้อ
เฮ็ดบ่ ฮะ โอ้เดี๋ยวป้าไปซื้อมาให้เด้อ
โอเค เรากินหุ่มๆพอสิใส่ยา
หากะใส่ อีกจักหน่อยพุ่นน่ะ
หน่อยจักหน่อยจะเข้าแล้วกินฮอดโรงเรียนเลย อยากไปโรงเรียนเลย
บ่ได้ไปหลายมื้อเด้อได้นี่
อาทิตย์ที่สองแล้วนี่
แม่น
อาทิตย์ที่สองมันไปโรงเรียน
จำครูได้อยู่บ่นี่
ครูต้องพิมพ์ชื่อยังลูก
ฮะ บ่ลูก
อ่านเข้าห้องน้ำลูก ได้ละแม่สิใส่เพิ่นให้ลูกเด้อ ใส่เพิ่นให้เพิ่นบ่ว่าไป
ไปยากเนาะ
เด้อ เพิ่นแม่มาอยู่ลูก แม่มาอยู่เพิ่นเจ้าน่ะ ใช่บ่ บ่ได้ใส่เนาะ
ปวดแล้วบ่ ปวดฉีดแล้ว
ไปหาหมอไม่ได้ว่าเจ็บท้อง
ปวดฉีดปวดฉีดไปบ่มีฉีด
โอเคโอเค ใส่
ถ้าป้าไปหาซื้อโจ๊กมาให้ก่อนเด้อจ้ะลูกเด้อ ถ่าอยู่กับแม่เด้อ อยู่กับแม่ถ่าเด้อ อยู่กับแม่ถ่าเด้อ โอเคโด โอเคไปได้อโอเคนะ โอเคไปได้
โมเมนต์เอาขึ้น
เอาขึ้นอีกซี่ขึ้นอีก เออเอามาเดี๋ยว
เอาเหยียดขึ้นหน่อย
เบื่อเจ็บเลยเฮ็ดบ่ได้บ่อันนี้
เห็นไหมเห็นไหมโมเมนต์แม่เห็นไหมเห็นไหม โอเค
เออเอาซี่ขึ้นเลย โอ้ยปฏิหารย์
สู้ๆจ้ะ
สู้ๆอีกเออ
สู้
เออเอา
ฮะ ไปซื้อของหลิด
ไปซื้อของเล่น
ซื้อบ่มือเดี๋ยวเมื่อเอาอยู่เฮือนเฮา
โอ้ย เช้าก่อนลูกเช้าก่อนจะเช้าก่อนไปเอา
เช้าก่อนเดี๋ยวเมื่อนะเฮาจังแวะไปซื้อหันประเดียว เมื่อเลยเนาะโอเคปะ เนาะ ไหนแม่งานนะ ยั่วเอานี่ยั่วไอ้เพิ่นให้หมอใส่อันนี้ให้
ถ้าป้าไปซื้อ เนอะ จะหน่อยเช้าเลยลูกเด้อจะหน่อยเช้าเบิ่งเด้อ
ใส่ยาเบิ่งเนาะเนาะ หืม ใส่ เห็นบ่น้องเห็นบ่น้องน่ะน้องบ่ได้ให้คือเจ้านะ
เดี๋ยวป้าไปซื้อโจ๊กมาให้ก่อนเด้อ
น้อย
เคลูก
น้อยน้อย ไป
ไปซื้อโจ๊กมาให้เพิ่นก่อน
เอ้ยนอนแล้วบัดนี้ นอนแล้ว นอนแล้ว ใส่เพื่อสิเบิด ให้พ่อไปลงไปซื้อโจ๊กให้เดี๋ยว สิเหาะเพิ่นเอาโทรศัพท์ออกบัดนี้ ได้นอนลงเนาะ ก็เช้าแล้วคิงเริ่มเย็นแล้ว กินโจ๊ก เอ้ยอยากนอนแล้ว มันยังติดปากนะเบอ ฮะ ฮะ มุดเข้าปาก ป่ะ เห็น หืม ทำไมวะเนี่ย พอปะมาไหวไหม มาเลยน้องยังไม่ได้เบิ่งเลยเห็นบ่น้องอะ ถามน้องด้วยน้องชื่อหยัง ฮะ ชื่อหยังก็ น้ำทิพย์ โอ้นี่น้ำพิงอันนี้ น้องน้ำพิงกับน้ำทิพย์ใกล้กันเลย ฮะ น้องน้ำทิพย์ ชื่อน้องน้ำทิพย์ น้องน้ำทิพย์ เรื่องนั้นเรื่องยากเด้อ เรื่องนั้นก็นอนได้นี่อยากนอนแต่เขานอนบดๆเลย พอเราซื้อโจ๊กมานี่ยังไม่ได้กินช่ำมาจัก คนเคยมานอนห้องหมอ <coughs> เย็นเลยวะ มาลูกอย่าเตี้ยงบ่ บ่ไหลเลย นั่งอยู่เยอะดู ไอ้บ่ดุ มีบ่ อิ่มแล้ว
เอาอิ่มไหมถ้าโดนอ่ะ
อิ่มไหมเนี่ย มันก็บ่แข็งแรงไว้แล้วมึงดูค่ะเย็นแล้ว เจ็บบ่ บ่เจ็บ
ยิ้มนิดยิ้มนิดจ้ะ
ที่นี่ล่ะไปหยังก็พ่นยาให้จะได้ก็อีหล่ะให้จะได้ก็
บ่ให้
พ่นยาบ่รู้ว่าพ่นยาว่ากินนะ พ่นยาเลย กินข้าวกินโจ๊กเลยกินน้อยเดียว
เมื่อกี้น้องสาวโทรมา
ใคร
น้องสาว
น้องสาวแต๋วบ่
น้องสาวแม่น
มื้อนี้ได้ขึ้นบ้านเพิ่นเนาะ
แม่นขึ้นบ้านน้าสาวเพิ่น
ทั้งซองก็ให้ทั้งบ่เตียงแล้ววานนี่บ่เตียงก็ลงปากเซมันคืนลงทางทีมงานก็บ่ได้ไปเพิ่นเอาเดียวสิกลับมาแหละไปย้อนหลังขึ้นบ้านใหม่ทางน้าสาว
เนี่ย
แม่เฮาก็ว่าสิไป
เฮาก็ย้อนหลังเบิดแล้ว
อยากจะไปย้อนหลังเพิ่น
แม่น
ที่แรกนี่เนาะไปบ่ได้อีหลี ทางน้องแต๋วเพิ่นโทรมาว่าสิมาอยู่บ่บ่
แม่น
เพิ่นอัดเสียงมาอยู่
แล้วเพิ่นก็ส่งคลิปมาพร้อม
ขึ้นบ้านใหม่ละสาวน้องแต๋วผู้มีพระคุณ
แม่น
เนาะ ถือบ่สุก ถ้าบ่เป็นหยังว่าสิไปอยู่ เรือนหมาน้อยบ่สำบาย ບອກນ້ອງແຕວຢູ່ ວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງ ຊິໄປຢູ່ເດີ ບອກນ້າສາວ ໄປເຊີນທີມງານເບິດທຸກຄົນເລີຍ.
ແມ່ນ.
ຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ ມາຖິງແລ້ວ. ກິນໄດ້ບໍ່ລູກ? ເອົາໄວ້ບໍ່ນີ້?
ກິນນີ້
ໄດ້ບໍ່?
ອີ່ມໄໝແທ້ລູກ?
ເອົາບໍ່ນ້ຳນະ?
ອີ່ມໄໝແທ້ນະ? ບໍ່
ປະມືກ່ອນ
ປະກ່ອນນະ ປະກ່ອນ ຊັບນະລູກ
ປະກ່ອນ. ໂອເຄ ແລ້ວອ້າຍເບິ່ງເຈົ້າຢູ່ເຫັນບໍ່? ຍົກກິນນີ້ເດີ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນ.
ພໍກ່ອນບັດນີ້ຊ້ຳນະ ໂດຍ.
ເອີ ອີ່ມແລ້ວໄວ້ເນາະ ໄວ້ກິນຕອນເວັນເນາະ ໂອເຄປະ? ເອີ ຮະ
ໄດ້ເດີ.
ອ້າຍບໍ່ເອົາ ອ້າຍບໍ່ກິນດອກໂຈກ. ອ້າຍບໍ່ເອົາດອກ. ແມ່ໄວ້ກ່ອນເດີ ໄວ້ເນາະ. ໄປ ດຽວໃຫ້ເພິ່ນນອນ ບາດນີ້ພັກຜ່ອນ.
ແມ່ນ.
ອ້າຍໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳລູກ.
ຢາກໄປຫຼິ້ນ ຢາກໄປນຳອ້າຍບໍ່? ຢາກໄປເລີຍລະ ເຊົາໄວໆ.
ນ້ອງພິງກົດເດ້ ກ່ອນ ນ້ອງພິງກົດເດ້.
ນ້ອງພິງເຊົາໄວນະ ນ້ອງເບິ່ງແດ່ ນ້ອງບໍ່ໄດ້ໄຫ້
ໄຫ້ຄາວດຽວໜຶ່ງ ບໍ່ຄືເຈົ້າ.
ເອີຍ ນ້ອງພິງໄຫ້ເຫິງເດ້ ນ້ອງພິງນະ. ຮະ?
ຕ້ອງຖອດນີ້ ເພິ່ນຊິມາແທງກົ້ນບາດນີ້ນະ.
ເຊົາກ່ອນ.
ດຽວອ້າຍກໍມາ ດຽວອ້າຍຊິມາເດີ. ອ້າຍໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ພາໄປຫຼິ້ນບໍ່? ເອີ ຕົວະບໍ່ໄດ້ເນາະ.
<laughs>
ຕົວະເດັກນ້ອຍບໍ່ໄດ້ອີກດຽວນີ້ ຄືແຕ່ກີ້. ໄປຫຼິ້ນ ພິງເຢັນແລ້ວ.
ໄຄນັ້ນແລ້ວນະ ເຂົ້າອັນນີ້ແຫຼະ.
ໄຂ້ຂຶ້ນເກືອບ 39 ມື້ນັ້ນກໍເກືອບ 40 ເນາະ.
ເພິ່ນໄຂ້ຍາມໃດນີ້ຊິໄຂ້ຂຶ້ນສູງໂລດ ໄຂ້ຂຶ້ນໄວໂລດ.
ທາງໝໍເພິ່ນວ່າ ຂະໜາດໝໍກໍຍັງໄປໄຂ້ເອົາ. ຢູ່ໃນເຮືອນຫ້າຄົນໄຂ້ເບິດເລີຍລະວະ.
ກີ້ນີ້ແມ່ຕູ້ໂທມາວ່າເອົາລູກພິງໄປໂຮງຮຽນບໍ່ລາວວ່າ. ເອົາໂຮງຮຽນແລ້ວເອົາມາໂຮງໝໍພີ້ແລ້ວວ່າ.
ມາຮຽນ ມາຮຽນ ຮຽນຍັງບໍ່ຈົບຕິ?
ເອົ້າ ລາວວ່າ ນຶກວ່າເຊົາແລ້ວ ນຶກວ່າໄປໂຮງຮຽນ.
ໂອ້ຍ ຈັບໜ້ອຍດຽວກໍວ່າເຈັບ.
ເອີ ເຈັບບໍ່ຊະ? ເອີ.
ໃຫ້ຫຼານນອນເລີກໆເດີ ແມ່ມັນເຂົ້າແລ້ວກໍນອນໄດ້ບາດນີ້ ເປັນໄງນະ?
ໂອ້ຍ ພຸ້ນ
ເດີຊ່ວງແລ້ວບໍ່?
ເຕັ້ນເດີ ໂອ້ຍ
ອາຍເພິ່ນບໍ່
ເນາະ ໃສ່ສະໂລມຢູ່ກະ
ເອົາໃສ່ຕື່ດ້ວຍນະ
ຢືນຢູ່ຊະ ຢືນຢູ່ ໂອ້ຍ
ບໍ່ອາຍບໍ່?
ເບິ່ງແດ່ປ້າລຸງເອີຍ ເບິ່ງແດ່ ໝໍໃຊ້ຢາພິດໄປຈັກນີ້ບໍ່ລູກ?
ໄປ ໂອເຄ ປ້າລຸງ ນ້ອງຜິງນອນພັກຜ່ອນກັນເດີ. ໂອເຄ ບ່າວລຸງນີ້ເນາະ.
ໂດຍ
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງເດີລູກ ສະບາຍ
ສະບາຍດີຢູ່ ສະບາຍດີຢູ່
ສະບາຍດີປ້າລຸງ
ສະບາຍດີຂ້າງດຽວ ຂ້າງດຽວລູກ
ຂ້າງດຽວ ເອົາຂ້າງດຽວ
ວາງກ່ອນ
ເຮັດຄືແມ່ດູ
ວາງກ່ອນ ຍົກຂຶ້ນ ຍົກຂຶ້ນ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ເນາະ ສະບາຍດີເດີ.